อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่บ้านกัลยาศิลป์อีกแล้วนะครับวันนี้ก็ ทะแดนอยู่กับเหรียญพหูรมานนะครับเนื้อทองแดงนะฮะเนื้อร้อนแรงนะฮะที่ของเก๊ระบาดนะฮะต้องระวังให้ดี นะลูกพี่นะใครจะเช่าหา โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม โอเค นี่พอดีตอนแรกได้ซีนเดิมมาแหละห้าองค์นะครับแต่ว่าณตอนนี้เลยนะ ต้องพูดถึงว่าณตอนนี้ก็คือของเก๊มันระบาดมาก อ่ามันเอามันเอาของเก๊แล้วก็ไปซีนด้วย นะครับ อ่าเพราะฉะนั้น ผมได้มาห้าองค์ก็เลยแกะ เช็คไปแล้วหนึ่งองค์นั่นก็คือองค์นี้ ซึ่งก็คือชัด ชัดปกติก็คือ ของแท้แบบปกติเลยนะครับ นะของแท้ก็คือดูง่ายมากนะครับ พระสวยจบนะฮะแค่นี้เลย พระสวยจะไม่มีคำว่าเอ๊ะเอ๊ะไม่มีนะลูกพี่ เนี่ยลูกพี่ดูตรงหาวเป็นดาวเป็นเดือนน่ะ เนี่ยดูตรงหาวเป็นดาวเป็นเดือนเนี่ยส่องให้เห็นเขาเรียกว่าอะไร เนี่ยเป็นดาวเป็นเดือนนะพี่นะไม่ใช่เป็นก้อนอุกกาบาตนะพี่ถ้าก้อนอุกกาบาตนี่เก๊ชัวร์นะครับแล้วก็ ของเก๊อาจจะมีรอย ขีดข่วนอะ ที่ เหรียญแท้ไม่มีอะตรงบริเวณช่วงขาช่วงแถวเนี้ย นะอันนี้ให้ดูของแท้นะ ของแท้เนี่ยผิวเรียบเห็นไหมฮะ เห็นไหม เห็นไหม ผิวเรียบตึงนะครับ เนี่ยผิว เรียบเลยนะครับ อย่างที่บอกเลยของแท้ไม่ต้องเอ๊ะนะลูกพี่นะ นี่ องค์นี้เลขโค้ด สองแปด สี่หกนะครับเนี่ย ดูดิลูกพี่ดูความชัดดูปืนเนี่ยเห็นไหม คือดูความชัดนะ เหรียญน่ะจะเรียบสวยเห็นไหมครับ ไม่มีขีดอะไรที่แปลกๆอะลูกพี่นะ ไม่มีนะครับเนี่ยเรียบสวย แล้วก็ด้านหลังเนี่ย ที่ผมไปเห็นของเก๊นะมันจะเป็นเส้นแบบ ขีดเยอะมากร่องรอยแบบขีดอะไรไม่รู้อะที่มันเป็นแบบเส้นแนวขวางด้วยนะมันไม่ใช่แบบเส้นแบบอย่างนี้นะ ถ้าลูกพี่เห็นยันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู เนี่ยยันน่ะ จะเป็นคล้ายๆแบบ เสี้ยนตรงๆเนาะ แต่ของเก๊นี่คือแบบ ทั้งขวางทั้งเฉียงทั้งอะไรไม่รู้ นะฮะเนี่ย เนี่ยลูกพี่ได้ไปเนี่ยคือ สบายใจได้นะของแท้ ลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ อันนี้เป็นรอยถุงนะลูกพี่นะเห็นไหม ไม่ใช่เป็นรอยพระเด้อ จริงๆก็อยากจะแกะออกมาให้ได้ชมนะครับแต่ว่า เอ่อขายไปใช้อย่างนี้แล้วกัน แล้วก็ตอนนี้ราคาแบบ แกะแล้วกับ ราคาซีลเดิมเนี่ยคือไม่ต่างแล้วหมายถึงว่า ราคา ไม่ไม่ถูกเลย เผลอๆตอนนี้แกะแล้วเนี่ย ราคา แพงกว่าซีลเดิมอีกเพราะว่าซีลเดิมเนี่ยตอนนี้ คนดูไม่เป็นก็จะกลัวละนึกออกไหมฮะ อ่ะเขาก็จะเห็นเอาแบบเห็นพระไปเลยเนี่ยไม่ต้องลุ้นนะก็จะ โอเคกว่าอ่ะ นึกออกใช่ไหม คือเห็นพระไปเลยเนี่ย ราคาแพงแต่แบบได้แท้ชัวร์แบบเนี้ยเขาก็แฮปปี้นะครับส่วนใคร เอ่อที่ เขาเรียกว่าอะไร อยากลุ้นเองแหละผมมีให้ลุ้นแล้วก็รับประกันแท้อยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวให้แกะให้ดูอีกอันหนึ่งแล้วกันนะมันเหมือนกันหมดแหละลูกพี่เห็นไหมถ้าของแท้คือเหมือนกันหมดไม่ว่าเราจะแกะองค์ไหนยังไงก็คือเหมือนกันหมดนะครับ พหูรมานทองแดง นะอ้อเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะแกะนะ เอ่อทองแดงอ่ะส่วนใหญ่จะเป็น นี่ส่วนใหญ่จะมีเลขหนึ่งสี่นะทองแดงนะ ส่วนใหญ่ใช้คำว่าส่วนใหญ่นะ จะมีเลขหนึ่งสี่ตรงนี้ส่วนชนวนน่ะ ส่วนใหญ่จะไม่มีเลขหนึ่งสี่ตรงนี้ นะครับเนื้อชนวนนะเฉพาะเนื้อชนวน อ่ะ นี่อันนี้คือจากที่แกะมาหลายๆองค์นะ ก็คือน่าจะเป็นที่บล็อกนะครับ มีหนึ่งสี่ไม่มีหนึ่งสี่แล้วก็จะเป็น เจอที่เนื้อชนวนซะส่วนใหญ่ที่จะไม่มีหนึ่งสี่ ทองแดงเนี่ย จะมีหนึ่งสี่แบบนี้ อ่าเกือบทุกองค์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปเจอทองแดงที่ไม่มีหนึ่งสี่ ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่ามีหลายบล็อกเนาะอืม นะเพราะฉะนั้นน่ะเราต้องดูที่ตัวพระเป็นหลักนะครับนี่ดูความสวย ของพระเป็นหลักนะฮะดูฟอนต์ นะครับ บางคนถ้าได้ไปแล้วไปดูขอบข้างได้เลยนะลูกพี่นะจริงขอบข้างก็ช่วยได้นะพวก ขอบตัดอะไรเงี้ยนะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เราแกะให้ดูอีกหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่า ราคาเท่ากันลูกพี่ตอนนี้ราคาอยู่ สามพัน เท่ากันเลย แกะแล้วไม่แกะราคาเดิม นะฮะเพราะว่าตอนนี้ราคาขึ้นด้วยตอนนี้ อู้องค์นี้องค์นี้อุ้งเขียวออกเขียวม่วง ไอ้ยอ องค์นี้ออกแดงชมพูองค์นี้ออกออกเขียวๆนะลูกพี่อ่ะเดี๋ยวดูให้ดู นะเห็นไหมมีเลขหนึ่งสี่ปกติเดี๋ยวเนื้อเดี๋ยวเนื้อชนวนมาวันนี้แหละแต่ว่ายังมาไม่ถึง โอ้โหหนึ่งเก้าแปดสี่ลูกพี่องค์นี้ สี่หลัก หนึ่งเก้าแปดสี่องค์นี้ สามพันไม่ได้แล้วหนูขอสามพันสองลูกพี่ ขอกำไรอีกสักหน่อยหนึ่งนะฮะค่าแกะลูกพี่ <laughs> ค่าแกะอันนี้พูดจริงเลยเนี่ย โอ้โหดูลูกพี่เขียวเขียว คือเขียวไม่เยอะแต่เลขสวยด้วยแล้วเนี่ยฮะผิวเรียบตึงเห็นไหม อย่างเงี้ยดูง่ายลูกพี่ ของเก๊มโอ้โหห่างเลยถ้าแต่หนูยังไม่ได้ของเก๊ไงยังไม่เจอว่า ใครขายของเก๊แบบถูกๆอ่ะจะได้ซื้อมารีวิวให้ดู นะฮะตอนเนี้ยแม่งขายของเก๊ราคาแท้อย่างเงี้ย หนูก็ไม่ซื้อหรอกนึกออกไหม เออเพราะว่าตอนนี้มัน แบบคนบางทีบางคนอ่ะไม่รู้ว่าที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยเป็นของเก๊ เขาก็ขายนะฮะแต่บางคนเนี่ย รู้ว่าตัวเองของเก๊เนี่ยแต่เอามาขายของแท้อันนี้น่าด่านะครับแต่บางคนอ่ะโดนหลอกมาอย่างเงี้ยอันนี้เข้าใจได้นะฮะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกพี่เช่ากับใครก็ ก็ก็ระวังระวังแล้วกันเช่ากับคนที่น่าเชื่อถือได้เช่นผมนะฮะเออ <laughs> อันนี้เอา สามพันสองร้อย นะครับ ผิวสวยแล้วก็เลขสี่หลักเลขสวยด้วยเลขเลขมังกรส่วนองค์นี้อยู่ สามพัน นะครับผิวก็สวยเช่นกันนะฮะสีแดงส่วนซีเดิมเหลือสามองค์นะฮะเผื่อใครอยากจะเอาไปแกะเล่นเองนะครับน้องรับประกันพระแท้ทุกกรณีลูกพี่นะ ผมจะบอกให้นะลูกพี่จะเช่าพระกับใครนะ ก็ก็ตามที่ไม่ใช่ผมนะ หรือจะเป็นผมก็ตามก็คือลูกพี่ได้ไปแบบเนี้ย เป็นซีเดิมอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ลูกพี่เอาไป เขาเรียกอะไรก่อนแกะ ลูกพี่อัดวิดีโอไว้เลยเนี่ยแบบเนี้ย อัดวิดีโอไว้ เพราะอะไรเพราะว่าเวลามีปัญหา สมมุติตอนนี้มันมีระบาดใช่ไหมพระเก๊ใช่ไหม เราอัดตั้งแต่เราได้ของเลยตั้งแต่เป็นกล่องไปรษณีย์ อ่าส่วนใหญ่ที่ผมทำนะอัดตั้งแต่กล่องไปรษณีย์เลย อัดวิดีโอไว้ตั้งแต่ก่อนแกะเลยนะไม่ใช่แกะแล้วค่อยอัดนะก่อนแกะเลยเพื่อแบบความชัวร์อันนี้คือบอกเทคนิคนะ กรีดกล่องไปรษณีย์ ปั๊บแกะออกมานะฮะสมมุติได้มาเป็นวางแบบนี้ เป็นซีลเดิมแบบนี้ ลูกพี่อัดวิดีโอต่อเลยไม่ต้องตัดไม่ต้องอะไรนะอัดต่อเลยแล้วก็แกะซีลเลยนะฮะแกะซีลเลยเนี่ยเหมือนที่ผมทำเนี่ยแกะซีลให้ดูเลย นะครับ เพราะว่าถ้าของเก๊มาเนี่ย เราก็มีหลักฐานนึกออกไหมครับ อ่า เรามีหลักฐานไงว่าเฮ้ยพี่นี่มันของเก๊นะ ได้พระมานี่ไม่สวยเลยนะ แบบ ไม่สวยเลยคือไม่เรียบเนียนเนี่ย ผิวไม่ตึง เนี่ย แบบนี้ นะ คือเก๊ทันทีนะฮะ หนุมานหาวเป็นอุกกาบาตเนี่ย เก๊ทันที นะ ต้องหาวเป็นดาวเป็นเดือนแบบนี้นะลูกพี่นะ เนี่ยรายละเอียดอะชัดอยู่แล้วนะครับ เนี่ยคือชัดหมดนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่บอกเลยใครได้ไป อัดวิดีโอไว้ ก็เป็น ทางเลือกที่ดี เวลามีปัญหาอะไรก็คือ เอาไปเถียงได้เลยนะฮะ สมมุติลูกพี่ไปเช่ามาจาก ใครก็ไม่รู้ใน TikTok สมมุติ เขาขายถูกละอะ เขาขายอยู่ ห้าร้อย สมมุติ ลูกพี่ก็แกะเนี่ยอัดวิดีโอแกะมา เก๊ปุ๊บก็ ส่งเรื่องไปให้เขาคืนตังค์นะครับ แบบนี้มันจะได้ไม่มีปัญหา นะครับ ส่วนของผมนี่คือรับประกันแท้ทุกองค์ จริงๆอยากแกะให้ทุกองค์แหละ จริงๆแกะทุกองค์ขายเท่ากับราคาไม่แกะก็ได้นะ เพราะว่าราคาแม่งเท่ากันเลยเนี่ย เผื่อเจอเลขสวยๆผมอัพราคาได้ด้วยเนี่ย เออ เดี๋ยวลองดูกันนะ เออ ลองดูกัน <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูกัน เหลือสามองค์ไว้ก่อน โอเค ไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เช่า เช่าหากับใครก็ ดูดีๆนะฮะ ถ้าอยากได้พระแท้ก็ทักมาได้ที่ไลน์ของผมได้เลย หรือโทรมาได้เลยนะฮะ ขอบคุณนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ